สวัสดีจ้าทุกคนทุกท่านจ้า วันนี้พามาเที่ยวที่เจดีย์กลางน้ำจ้า เจดีย์กลางน้ำที่จันทบุรีจ้า ก็เป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งของจันทบุรีจ้า เชิญชมกันได้จ้า เจดีย์กลางน้ำก็จะมีสะพานเป็นเอกลักษณ์นะที่ว่าเดิน เดินข้ามยาวไปถึงนู่นนะจ้ะ ถึงโขดหินที่ว่าเห็นพระเจดีย์ไกลๆนู่นนะจ้ะ อ่าตรงนี้ก็ จะมีทะเลอ่า ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะ อ่าทะเลก็ เขาก็จะมี อ่า โขดหินนะจ๊ะโขดหินที่ว่า บังคลื่นนะจ๊ะ ฝั่งซ้ายมือก็จะคลื่น คลื่นไม่แรงอะจ้ะไม่มีคลื่นแทบจะไม่มีคลื่นลมเลยจ้ะ แต่ฝั่งขวามือนี่แหละจ้ะ น้ำจะกระทบฝั่งเออกระทบอ่าขออภัยจ้ะ จะกระทบอ่า โขดหินนะจ๊ะแรงมากเลยเนี่ยฝั่งเนี้ย ไม่มีคลื่นเลยจ้ะ ดูสงบมากฝั่งนี้ทะเล ส่วนฝั่งนี้ก็เนี่ยจ้ะ ก็จะมีคลื่นทะเลอะจ้ะ เพราะระหว่างโขดหินที่ว่า ยาวทอดไปถึง เจดีย์กลางน้ำ จะมีแบบ โขดหินอ่า เล็กบ้างใหญ่บ้างอ่า ขวางอยู่อะจ้ะขวางอยู่ นิดๆหน่อยๆอะจ้ะก็ทำให้อ่า ทะเลอีก ฝั่งหนึ่งซ้ายมือนั่นละจ้ะ ก็จะ ดูสงบอะนะเนี่ยจ้ะฝั่งเนี้ยจ้ะ ก็สวยงามจ้ะสวยงามแปลกตาจ้ะไปเที่ยวสถานที่เดียวก็ จะได้เห็นบรรยากาศทะเลที่ว่าไม่เหมือนกันจ้ะ ก็เป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งของจันทบุรีนะ เจดีย์กลางน้ำจ้ะ เนี่ยจ้ะ ใครมาเที่ยวจันทบุรีก็อย่าลืมนะตรงนี้จะจะเป็นจุดเช็คอินที่ว่าสวยมากจ้ะ ก็ยังไม่ได้เข้าไปถ่ายถึง ถึงพระเจดีย์จ้ะก็ถ่ายเรือแล่นผ่านเนาะ คลื่นก็ไม่แรงฝั่งนู้นฝั่งนี้ มายืนตรง ตรงนี้จ้ะตรงหินเนี่ยจ้ะ คลื่นแรงมากเลยจ้ะ กระเด็นเลยจ้ะซัดกระเด็นเปียกเลยจ้ะวันนั้น เนี่ยสวยงามคนละแบบเนาะ ฝั่งนี้ก็คลื่น ชมคลื่นทะเลเสียงคลื่น นู่นนะจ้ะเจดีย์เจดีย์กลางน้ำ เนี่ยจ้ะสวยงามมากเลยเป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งจ้า มาเที่ยวถ่ายรูปเช็คอินกันตรงนี้ก็ จะได้ภาพสวยๆภาพงามๆจ้ะ เนี่ยจ้ะสองฝั่งนี้จะไม่เหมือนกันทั้งซ้ายและขวาจ้ะ ก็เป็นอ่า ที่ชมวิวสวยๆจ้ะ ได้ทั้งสองบรรยากาศเลยจ้ะ บรรยากาศทะเลเงียบสงบกับทะเลมีคลื่น ก็จะเห็นเจดีย์กลางน้ำอยู่ไกลๆนู่นนะจ้ะ ช่วงนี้ก็น่าจะน้ำขึ้นเนาะเพราะว่า เห็นโขดหิน นั่นนะจ๊ะโผล่มาเล็กน้อยเนาะ ถ้าน้ำลงป้าก็ไม่ทราบนะว่าจะเดินเดินข้ามไปได้หรือเปล่า วันนี้มาเที่ยวก็อากาศร้อนนิดนึงจ้ะ นู่นนะจ้ะเจดีย์กลางน้ำสวยงามสวยงามมากจ้ะ ฝั่งนี้ก็ฟังคลื่นทะเลจ้า เนี่ยจ้ะจะมีคลื่นแรงมากเลย ดูตรงโขดหินก็จะเห็นแบบเปียกอะเนาะ ซัดสาดมาถึง <laughs> ถึงผมถึงหน้าเลยจ้ะวันนั้น เปียกเลย เสื้อเปียกกางเกงเปียกเลยจ้ะ อันนี้จะย้อนแสงหน่อยจ้ะ หันไปหาดวงอาทิตย์จ้ะนู่นนะจ้ะสะท้อนแสงกับน้ำนู่นนะจ้ะ เนี่ยจ้า ก็เป็นทะเลอ่าวไทยทั้ง ทั้งสองนั่นแหละจ้ะ ทั้งสองทะเลนั่นแหละจ้ะ แต่บรรยากาศก็ ไม่เหมือนกันเนาะ ฝั่งนี้คลื่นแรง ก็จะมีเกาะ สวยๆอยู่ตรงพระเจดีย์ เดินเข้ามาเที่ยวก็ใกล้ๆแล้วจ้ะ ใกล้พระเจดีย์แต่ว่า ปีนไม่ไหวจ้ะทุกคน ถ้าว่าสุขภาพแข็งแรงหรือว่า บางคนเขาก็ เขาก็ปีนปีนไปอีกอะจ้ะ ปีนไป ถ่ายรูปถ่ายอะไรเงี้ยจ้ะ บรรยากาศสวยงามจ้า เจดีย์กลางน้ำจ้า จันทบุรี บรรยากาศสวยงามมากเลยจ้า วันนี้จ้า สวยงาม สวยงามจ้า เจดีย์กลางน้ำจันทบุรีจ้า มาเที่ยวได้นะคะ วันหยุดวันพักผ่อน มาเช็คอินที่จันทบุรีมีที่ท่องเที่ยวมากมายเลยจ้า เนี่ยจ้า ทะเลฝั่งนี้เงียบสงบอีกฝั่งหนึ่งก็จะคลื่นแรงจ้ะ สวยงามมากเลยจ้า ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกคนจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า ขอบคุณมากค่ะ วันนี้สวัสดีก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า Thank you thank you ขอบคุณค่ะ